Cynthia Smash สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งวันนี้มีข่าวร้อนแรงมาเสิร์ฟกันอีกแล้ว แล้วมากมายด้วย จะมีอะไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับ ข่าวมีอะไรบ้างต้น
ก็มีข่าวของงานเหตุการณ์วุ่นวายของงานเปิดตัว WickedForGood ที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้เรียกว่าเดือด
เกิดเหตุการณ์ Cynthia Smash ขึ้น มีอะไร
แล้วก็มีตัวของ Miles Teller ออกมาเปิดใจถึงความล้มเหลวของ Fantastic Four
โอ้ยอันนี้น่าสนใจนะ
แล้วก็มียืนยันแล้วว่า Brainiac จะเป็นตัวร้ายของ Man of Tomorrow
กูรู้แล้วสัตว์ <laughs> โอเคก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะขอข่าวใหญ่ของวันนี้ก่อนเลย Cynthia Smash
ได้ฮะก็เหตุก็คือเมื่อวานก็คืองานเปิดตัว WickedForGood ที่จัดขึ้นที่ Universal สิงคโปร์เมื่อวาน
Universal สิงคโปร์
ก็เมื่อวานมันเกิดเหตุเรียกว่าวุ่นวายขึ้นเพราะว่ามันมีชายคนหนึ่งอ่ะกระโดดข้ามรั้วกั้นความปลอดภัยแล้ววิ่งพุ่งไปหา ArianaGrande นักร้องแล้วก็นักแสดงสาวชื่อดังวิ่งไปกอดคอเลยอ่ะ
ไปกอดคอแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ชิ้นแม่งทำแบบนี้บ่อยนะ
ตัวป่วน
ตัวป่วนมันทำมาหลายที่แล้ววะ
ใช่เดี๋ยวผมอ่านประวัติมันให้ฟังทีหลังก็คือมันมากอดคอเลยแล้วกายก็ยืนสตันงงไม่รู้ทำอะไรไม่ถูก แต่อาริอาน่าได้ฮีโร่มาช่วย
หน่วยโดรามิราเจ
ก็คือ นักแสดงคู่กันก็คือ CynthiaErivo ที่รับบทเอลฟาบ้าในเรื่องก็คือเข้ามาชาร์จก่อนใครเพื่อนเลย
เดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวให้ดูรูปเลย
เรียกว่าไวมากไวมากเข้าชาร์จไวมาก
ก็เขาอยู่หน่วยนี้มาก่อนเขาบอกหน่วยโดรามิราเจนี่โหดมากนะโหดมากนะในจักรวาลมาเวล
คือปฏิกิริยานี่เรียกว่าไวจริง
ไวจัด
เข้าชาร์จปุ๊บซินเทียเข้าชาร์จต่อปั๊บคือมีแต่คนเชียร์ว่าแบบทำไมซินเทียไม่ซัดมันสักที
ไม่ smash มาสักทีวะเสียดายเสียดายต้องรักษาภาพพจน์ต้องรักษาภาพพจน์
นะแต่อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าซินเทียแบบปฏิกิริยาไวจริงแบบ
คำถามคือการ์ดมึงทำอะไรอยู่
ใช่กาตันอยู่
การ์ดมึงทำอะไรอยู่การ์ดมึงทำอะไรอยู่
แล้วกาดโตเบลเลอร์ทำอะไรไม่เป็นเลยให้นักแสดงไปเคลียร์กัน
ยืนอ้อง ตลกดีเหมือนกันนะคือต้องถามคำถามว่าคนก็ถามกันว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหน
ใช่
อยู่ดีใครจะมาเข้าถึงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเว้ย กูจะจ้างมึงไว้ทำไมไอ้การ์ดใช่ไหม
นะใช่ บริการอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้มาดูไอ้คนก่อเหตุบ้างซึ่งสื่อสิงคโปร์เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ชายคนนี้มันชื่อว่าจอห์นสันเวิร์นหรือที่รู้จักกันในโซเชียลที่ชื่อว่าพีจาม่าแมนผู้เคยก่อเหตุดังๆมาแล้วหลายอย่างมาก
คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรกทั้งแบบขึ้นไปป่วนบนเวทีของ Katy Perry The Weeknd หรือว่างานกีฬาอย่างแบบ ICC World Cup แกก็ไปหมดแล้วแกก็ถูกจับคุมแล้วก็ตั้งข้อหามาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เข็ด
ก็ไม่สนใจ
ไม่สนใจทำเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนสิงคโปร์เขาก็ปรับละจับไปปรับ
จับไปเปล่าก็แค่นั้นเปล่าวะ มึงต้องจับไปกระทืบ
ใช่เพราะไอเนี่ยมันดูไม่สลดมากเพราะว่าหน้ามันจะมีรูปสีหน้าตอนที่พี่แกโดนจับก็คือยิ้มแป้นมาเลย
ก็เอาจริงๆก็คือพอมันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะมันยิ้มเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นข่าวดังก้องโลกไปแล้วยิ่งซินเทียทำแบบนี้ยิ่งดังเข้าไปใหญ่
อืม อ่า
คือตอนนี้มีแต่คนสนใจเรื่องนี้แต่พี่ว่าพอมันเป็นเหตุการณ์นี้พี่ว่าอาจจะต้องมีการขยับขยายหรือว่ามีการปรับมาตรการมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะเป็น Impact สำคัญเกิดขึ้นในวงการภาพยนตร์ก็ได้นะ
ผมว่ามันกระทบหลายอย่างเลยแล้วยิ่งแบบบ้านเราอย่างเงี้ยแบบ Southeast Asia อย่างเงี้ยพวกศิลปินเบอร์ใหญ่ก็เรียกว่ามาเยือนยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยทำให้เขาอาจจะมองตรงบ้านเราแย่ขึ้นไปอีก
มึงก็ทำคนเอเชียดูแย่ลงไปอีก
ใช่
โอ้โห
แบบต้องทำให้หนัก
นี่หาเรื่องจริง
อืม
ต้องเอามันให้หนักนะ
ใช่ใช่
คือพี่ว่าถ้าทำแบบนี้หลายรอบว่าควรจับติดคุกได้แล้วนะ
อืม
ปรับไม่น่าพอแล้วต้องติดคุกแล้ว
ไม่พอต้องติดคุกอย่างเดียว
เพราะว่าความจริงแล้วพอมันทำอย่างนี้นะ มันได้เงินได้ชื่อเสียงนะเว้ย
อืม
พอมันได้เงินได้ชื่อเสียงค่าปรับก็ไม่แคร์แล้วป่ะ
ใช่
เพราะมันได้ทั้งเงินทั้งชื่อเสียง
เพราะว่ามันก็มีแบบต้องบอกตามตรงว่ามีคนชอบอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเห็นที่แกมันก็เปิดเว็บไซต์ GoFundMe ให้แบบคนบริจาคให้มันไปป่วนพวกเนี้ย
โอ้โหหนักเลยอันเนี้ย
อืม
หนักเลยอย่างนี้ก็เรียกอย่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งกูเกลียดมากเลยนะอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่าไอ้ที่คนเขาทำงาน
อ่า
ไอ้คนทำงานจริงจัง
อ่า
นี่คืองานนะเว้ย มึงมาทำแบบนี้มาแบบเขาเรียกว่าฉวยโอกาส
อืม
หาแสงเข้าตัว
ใช่
แล้วมึงก็ไปหาเงินจากสิ่งพวกนี้มันน่าเกลียด
ใช่ใช่
ไม่ต่างอะไรจากการแบบขโมยของเลยจริงสำหรับกูอย่างนี้
อืมแต่อันนี้มันเลือกตัวเหมือนกันนะจริงๆมันน่าจะไปโดนตัวแบบศิลปินที่แบบบวกแฟนคลับได้อะ
มันต้องเลือกแหละถ้ามันไปทำอย่างนี้กับผู้ชายก็โดนต่อยปะวะ
อ่า แบบก็ผู้ชายที่แบบ ไม่สู้คนเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าแบบไปแบบ feel ประมาณแบบอ่ะผู้หญิงก็แบบคาร์ดิบีอะไรเงี้ยโอ้โหโดนตบกลับอ่ะ
ว่าประเทศเดี๋ยวประเทศไทยมึงลองมาเจอเต่าสมชาย
อ่ะพี่เสกอย่างเงี้ย
วิเศษกูเปล่าเฮียรับรองนะมึงได้ทำการใหม่แน่นอน
อืม
โอ้แต่มึงดูในคลิปอีอันนี้หน้านี่ตกใจเลยนะเว้ย
น่าเสียเลย
ตกใจเลยนะเว้ยเนี่ยแม่งแบบแย่แย่
แบบใครก็ไม่รู้อยู่ๆมากอดคออ่ะแบบประชิดตัวแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบ
กอดคอแล้วก็โดดเย้ยวเย้ยว
อืม
กาดมึงทำอะไรก่อนไล่ออกให้หมดเลยนะไอ้เซตเนี้ยไล่ออกให้หมดเลยนะไป
ใช่ อืม คือแบบ ยังดีแค่มันแค่กอดคออะถ้ามันมากกว่านี้มันจะน่ากลัวกว่านี้
ใช่มันจะทำอะไรก็ได้แล้วมันชิดขนาดนั้น
ใช่
น่ากลัวจริงใช่
อืมก็ประมาณนี้สำหรับข่าวนี้ฮะ
ข่าวนี้ก็มันแล้ว
มา
อ่ะไปที่ข่าวต่อไปดีกว่า
อ่ะแล้วก็มาที่ข่าวต่อไปครับกับข่าวของพี่ Miles Teller หรือ Mr. Fantastic จาก Fantastic Four 2015 แกก็ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ทำให้หนังมันพังไม่เป็นท่า
ว่าไง
ซึ่งแกก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Radio Andy ของ Sirius XM อะไรอย่างนี้ แกก็เหมือนยอมรับตรงๆว่าเขารู้สึกเสียใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในหนังเรื่องนั้น แล้วบอกเป็นในๆว่าปัญหาภายในที่กลายเป็นสาเหตุของความล้มเหลว โดยเขากล่าวประมาณว่า ผมว่าน่าเสียดายมาก เพราะมีคนจำนวนมากที่ตั้งใจทำงานอย่างหนักกับหนังเรื่องนี้จริงๆ แต่สุดท้ายมันมีอยู่คนหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำให้หนังพังไปหมด
ใคร วะ
อ่า
ใคร
เขาไม่ได้ระบุว่าใครนะแต่โซเชียลโลกโซเชียลก็พยายามตีความว่า
หากันอยู่หากัน
แล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าเป็นจอร์จแทงหรือผู้กำกับของเรื่องนั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีข่าวว่าตัวไมล์กับผู้กำกับเนี่ยทะเลาะกันหนัก
ก็คือบอกว่าหนังเรื่องนี้มันยับก็เพราะผู้กำกับเนี่ย
อืม
ถือว่า
ใช่แล้วผู้กำกับก็คือตั้งแต่หนังเรื่องนี้แกหายไปเลยนะไม่เห็นชื่อแกในหนังใหญ่ๆแล้ว
เสียประวัติป่ะเสียประวัติเสียประวัติ
อืม ใช่
ที่มันมีข่าวผู้กำกับแบบทำตัวเสียหายในกองถ่ายเยอะป่ะวะ
อืม
ที่มันทะเลาะกับทุกคนเลยไม่เหรอกูจำได้เหมือนทะเลาะกันหลายคนเลย
อ่ะ น่าจะใช่คนนี้แหละ
น่าจะเฮียแกเด้อน่าจะเฮียแกเด้อ
อืม เพราะว่าหายไปเลยไม่มีหนังใหญ่เลยมีแค่เรื่องนี้แหละ
เรื่องเดียว
อืม
one way trip
อ่ะ
แล้วก็ไปเกิดเลย
ใช่
ก็ไม่แปลกใจนะคือความจริงแล้วหนังต้องยอมรับว่า Fantastic Four 2015 เนี่ย แม่งเลวร้ายมาก
อืม
แต่ว่าครึ่งเรื่องแรกเนี่ย โอเคเลยดีเลย
มันยัง ตอนแรกไม่มีปัญหาไงคือเรื่องแรกถ่ายกันปกติ
อ๋อครึ่งเรื่องหลังมีเรื่องแล้วเหรอครึ่งหลังมีเรื่อง
ยังรักกันดี เริ่มมีเรื่องก็เริ่มเละ
แต่เขาเหมือนจำได้ผู้กำกับเขาบอกว่าโดนแทรกแซงเยอะไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำให้เขาแบบไม่พอใจอย่างมากอะไรเงี้ย
ก็เลยขึ้น
ก็เลยขึ้น ก็เลยสติหลุดไปเลย
อืม
ก็เอาจริงนะไอ้ Fantastic Four 2015 เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเลวร้ายจริงและตอนนี้มันก็มาไกลเกินกว่าที่จะไปถามแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
ก็ฟังหูไว้หูอันนี้ไม่ได้โจมตีผู้กำกับหรืออะไรนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แต่ชาวเน็ตระบุไว้ว่าอาจจะเป็นคนนี้เท่านั้นเอง
อืม
It's fantastic
ใช่
ยังติดหูกูอยู่เลยเหี้ย
ว่ายังไงนะ
ว่าไงนะพวกเรามัน fantastic Fantastic Four เหี้ย กูยอมเลยอันนี้เป็นหนึ่งในฉาก cringe ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่กูเคยเจอมา
อ่ะ
อ่ะไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าต้นข่าวต่อไปเป็นข่าวของซูเปอร์แมน แต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับอย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลีย Tinkerbell หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง มาถึงข่าวที่เพื่อนๆรอคอยกันอย่างซูเปอร์แมนว่ายังไงบ้างคุณต้น
ก็หลังจากที่เราคาดเดากันมาหลายเดือนว่าตัวร้ายมันจะเป็นใครแล้วตีไปแล้วว่าเอ้ยตัวนี้แน่ๆก็คือล่าสุดสื่ออย่างพวก The Wrap แล้วก็ Comic Book Movie เนี่ยก็รายงานตรงกันว่า DC Studio ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า Brainiac จะเป็นวายร้ายหลักของภาพยนตร์ Man of Tomorrow
กูรู้ได้แล้ว
อ่ะ รู้ตั้งแต่เจมกันปล่อยรูปบทมา
กูรู้ตั้งแต่ไอ้เจมส์กันมันปล่อยแล้ว
นั่นแหละก็คือตามรายงานตัวภาพยนตร์เนี่ยจะเล่าถึงภัยคุกคามครั้งใหญ่จากอัจฉริยะจักรกลต่างดาว Brainiac ผู้มาพร้อมความตั้งใจจะดูดกลืนเมืองทั้งเมืองและสะสมอารยธรรมทั่วจักรวาลซึ่งครั้งนี้ซูเปอร์แมนจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาจนต้องจำใจร่วมมือกับเล็กซ์ลูเทอร์ชายผู้เป็นทั้งศัตรูและปริศนาทางศีลธรรมในชีวิตของเขา
ดีนะ
อืม
น่าสนใจนะคือต้องยอมรับว่า Brainiac เนี่ยเป็นตัวละครระดับ S tier
อืม
ของซูเปอร์แมนอยู่แล้วแล้วก็ของจักรวาลเลยใช่
โอ้ลงยาก ฉลาดเป็นกฎ
ก็นอกจากดาร์กไซด์แล้วเนี่ยมี Brainiac นี่แหละ
อืม
ที่ดูน่าสนใจไม่นับโจ๊กเกอร์นะเหี้ยBrainiac นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ร้ายที่น่ากลัวมากนะเพราะว่ามันเป็นปัญญาประดิษฐ์
อ่ะ
ที่ฉลาด
มัน
มากๆ
ภัยพิบัติระดับล้างโลกได้อะ
ภัยพิบัติระดับ Brainiac
อืม
แต่คำถามที่พี่สงสัยคือตอนแรกนึกว่าจะไปเล่น New Gods
อ่ะ
แล้ว Brainiac จะมายังไงวะ
ก็นั่นน่ะสิก็อาจจะมีอะไรไปเชื่อมอยู่หรือเปล่าสะสม
จะไปเชื่อมจะไปมั่วขนาดนั้น
อารยธรรมก็เปิดเผยไงเพราะว่าไอ้นี่ก็เหมือนพล็อตที่เขาบอกมาคือมันสะสมอารยธรรมต่างๆก็อาจจะได้เห็นอารยธรรม New God ที่แบบตามดาวต่างๆของ Brainiac
พี่แค่คิดว่า Brainiac มันก็ใหญ่
อืม
มากๆแล้วนะ
เป็นอีเวนต์ใหญ่ได้เลยนะ
ใหญ่มากๆพอแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีอย่างอื่นมาเสริมแล้ว
อืม
พออย่างอื่นมาเสริมก็เลยงงว่าเอ้ยมันจะไปได้ขนาดไหนวะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนเขาจะมีเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้ตัว Rick Flag ก็จะเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญขึ้นมาในเรื่องนี้ด้วย
Rick Flag สรุปแล้วมึงเป็นใครกันแน่
อ่า
สรุปแล้วมึงโดนสลับตัวหรือเปล่า
ไอ้ธง
ไอ้ธง
อ่า นั่นแหละฮะก็ประมาณนี้สำหรับ Man of Tomorrow
ครับผมใครรอชมก็รอชมกันได้เลยนะครับ ว่า Brainiac มาแน่
อืมแล้วก็อีกสักข่าวแล้วกัน
อีกนิดนึง
ก็คือภาพยนตร์อย่าง Lilo and Stitch ก็คือเรียกได้ว่าตอนเนี้ยดิสนีย์ออกมาเผยว่าแค่เฉพาะสินค้าของมันอ่ะขายดีเกิน 4,000 ล้านดอลลาร์แล้ว
ไม่แต่มันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรดิสนีย์มันเป็นค่ายขายของอยู่แล้ว
อืม อ่ะ
มันค่ายขายของอยู่แล้วแล้วมึงจำไม่ได้ที่เราเคยรายงานว่า Frozen
อ่ะ
แม่งคือทำเงินเป็นอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนนะใช้คำว่าเป็นสัดส่วนนะของการ์ตูนเนี่ยช่วงหนึ่งที่ทำเงินให้ดิสนีย์มหาศาลเป็นอันดับแรกเลย
อืม
คือพูดง่ายๆมึงเห็นดิสนีย์เติบใหญ่ได้ทุกวันนี้เพราะ Frozen ช่วยเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะใช่ใช่
เพราะ Frozen ช่วยอยู่เหมือนกันนะ
ก็อะไรของส่วน Stitch ปีนี้ก็เรียกว่าช่วยดิสนีย์ทั้งปีนี้หลังจากขาดทุนมาหลายเรื่อง
ขาดทุนเยอะเกิน
Stitch เรื่องเดียวถอนทุน
นี่ไงแล้วมึงดูตอนแรกจะเอาไปลงทำเป็นลงแค่ DisneyPlus
อ่ะ
เปลี่ยนใจมาลงภาพยนตร์ลงโอ้ยกลายเป็นหนังบูมแห่งปี
อืม ใช่
น่าจะเป็นรายได้ดีที่สุดของปีของดิสนีย์แล้วป่ะ
น่าจะใช่เพราะว่าดิสนีย์เขาเผยผลประกอบการประจำปี 2025 อะไรเงี้ยเขาก็นั่นแหละในข่าวก็เขาบอกว่าได้เงินทะลุกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์กระแสตอบรับจาก DisneyPlus ก็ดีด้วยเพราะว่าเป็นเหมือน 5 วันแรกหลังลงสตรีมมิ่งเนี่ยก็มีผู้ชมมากถึง 14.3 ล้านวิว เป็นรองแค่ The Little Mermaid แค่นั้น
เอาจริงๆนะไออย่างที่เราบอกไปไอวิวใน DisneyPlus อะอย่าไปแคร์มาก
อืม
มันไม่ได้สูง <laughs> เชี่ยเลยนะเขาบอกที่หนึ่งของเขาก็ยังต่ำอยู่ดี
ใช่
ก็ยังต่ำอยู่ดี
เรื่องนี้เขาก็เหมือนระบุเพิ่มอีกว่าไอ้ความสำเร็จทั้งสองด้านอะทั้งสินค้าลิขสิทธิ์และก็ยอดผู้ชมภาพยนตร์ใน DisneyPlus เนี่ยสะท้อนกลยุทธ์บริษัทที่ลงทุนกับเรื่องราวและตัวละครที่มีฐานแฟนอยู่แล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพและการเลือกต่อยอดแฟรนไชส์อย่าง Stitch คือโมเดลที่เห็นผลจริง
เออมึงก็โม้ได้แหละแต่คือเข้าใจว่าถ้างั้นมึงจะไม่ทำ original มาใหม่แล้วงั้นเหรอ มึงจะแดกกันอยู่แค่นี้เลยอย่างนั้นเหรอ
เอามาทำ live action อันไหนฮิตๆหรืออะไรอีกอ่ะ
เออ live action ฮิต
<laughs> คือการ์ตูน
ก็ให้เขาหน่อยเถอะเขาก็เจ๊งไปแล้วทั้ง
อืม
Thunderbolt ทั้ง Fantastic Four Snow White
น่ะ
แม่งระเบิดกับตันสี่แม่งระเบิดกันหมดเลย
นี่เป็นไงพอเคารพต้นฉบับทีกำไร
เขาต้นฉบับทีกำไรเลย Snow White กูยังไม่แค้นไม่หายเลยนะแต่ก็นั่นแหละก็ให้เขาบ้างให้เขาบ้างนะครับ
อืม อ่ะตอนนี้รอดูลาพันเซล
โอ้โหลาบันเซลอันนี้ก็ยังเป็นที่คือฮานะเดี๋ยว
ใช่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
รอ cast นักแสดงออกก่อน
อืม
รอ cast นักแสดงออกก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้
อ่า
ถ้าเพื่อนมีความเห็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณต้น
ต้องขอขอบคุณขนมแมวเลีย Tinkerbell โซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2 D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้ในสัตว์แบบ Human Grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีเลือกมาด้วยกันถึง5รสชาติครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ